การแบ่งเซลล์เป็นหัวข้อที่ออกทุกปีแน่ๆ ปีละอย่างน้อยหนึ่งพี่ว่า1ข้อแหละไม่ถึง2แน่ๆเนาะสำหรับการแบ่งเซลล์มี2อันคือไมโตและไมโอ ง่ายๆน้องจะต้องรู้ว่าในแต่ละขั้นของการแบ่งเซลล์เนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง สารพันธุกรรมในแต่ละระยะเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนาะก่อนอื่นอันนี้พี่ intro คร่าวๆก่อนละกันก็คือเวลาที่เรามี DNA อยู่อันนึงเนี่ย DNA มันจะเป็นสายยาวๆถูกไหมและมันมีประจุที่เป็นลบ เพราะฉะนั้นในบางครั้งเนี่ยมัน ขนาด DNA น้องมันบรรจุในนิวเคลียสไม่พอหรอกเพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีการพันกันเป็นเกลียวแล้วมันต้องหาเหมือนห่วงยางมามัดมันไว้สิ่งนี้คือโปรตีนโปรตีนตัวนี้คือโปรตีนฮิสโตนเป็นโปรตีนที่มีประจุบวกเราเรียกโครงสร้างของ DNA ที่พันกับโปรตีนฮิสโตนว่านิวคลีโอโซม จากนั้นนิวคลีโอโซมก็จะพันกันแน่นขึ้นกลายเป็นโครมาตินแล้วโครมาตินก็จะถูกบรรจุภายในนิวเคลียสในบางระยะของการแบ่งเซลล์โครมาตินจะเปลี่ยนไปเป็นโครโมโซมก็คือพันกันแน่นขึ้นจนเป็นโครโมโซมเพราะฉะนั้นถามว่าโครโมโซมคืออะไรโครโมโซมมันก็คือ DNA แต่เป็น DNA ที่มันค่อยๆพันกันแน่นขึ้น สิ่งที่ข้อสอบวิชาสามัญเคยออกคือเขาปิดตรงนี้ เขาปิดตรงนี้แล้วเขาถามว่าไอ้ก้อนกลมๆนี้คืออะไรคำตอบคือนิวคลีโอโซม โอเคเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสรุปนิดนึงว่าตอนนี้สารพันธุกรรมเราจะมี ใน part ของการแบ่งเซลล์แล้วกันเนาะ สารพันธุกรรมของเราจะอยู่ใน2รูปแบบ รูปแบบที่1คือรูปแบบที่อยู่ในรูปของโครมาติน โครมาติน และรูปแบบที่2เขาจะอยู่ในรูปของโครโมโซม น้องจะต้องรู้ว่าในแต่ละระยะเนี่ยเป็นยังไงบ้างอย่างเช่นถ้าเป็นอินเตอร์เฟสเนี่ยสารพันธุกรรมจะอยู่ในรูปของโครมาติน ถ้าเป็นเทโลเฟสอะไรแบบเนี้ยสารพันธุกรรมจะอยู่ในรูปโครมาติน แต่ถ้าเป็นโปรเฟสเมตาเฟสแอนาเฟสแบบเนี้ยสารพันธุกรรมจะอยู่ในรูปของโครโมโซม โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวนะ อ่ะหน้าจอพี่หายไปว่ะเดี๋ยวขอเปิดอันนี้แป๊บหนึ่ง ชึบ อ่ะมาแล้ว มีโปรเฟสใช่ไหมโปรเฟส เมตาเฟส แล้วก็แอนาเฟสเอาจริงนะติวคืนหมาหอนทุกปีเนี่ยพี่สอนประเด็นนี้ทุกปีแล้วเกิดรู้ไหมมันก็ออกทุกปีน้อง เนี่ยพี่สอนประเด็นเนี่ยตั้งแต่ แยกออกมาเป็นแบบเนี้ยปีตั้งแต่ปี63 64 62มาเนี่ยแล้วมันก็ออกมาทุกปีโดยเฉพาะไอ้ข้อสอบฉบับ A level เนี่ย64 65 66เนี่ยก็ออกประเด็นนี้เนาะโดยเฉพาะ64 65ออกตรงตัวเลยคือเขาก็จะบอกน้องว่าสารพันธุกรรมอยู่ในรูปโครมาตินนะเขาน้องก็ต้องนึกถึงระยะอินเตอร์เฟสกับเทโลเฟสไงแต่ถ้าข้อสอบบอกว่าสารพันธุกรรมอยู่ในระยะโครโมโซม ใช้คำว่าอยู่ในระยะไม่ได้เนาะอยู่ในรูปของโครโมโซม เพราะโครโมโซมมันก็คือโครมาตินที่พันกันแน่นอ่ะอย่างบางปีเขาใช้คำเนี่ย เขาไม่ใช้คำว่าโครมาตินตรงตัวเขาใช้คำว่า โครโมโซมเนี่ยมันคือโครมาตินที่ขดและพันกันแน่น ที่ขดและพันกันแน่น มันก็คือโครโมโซม ถามว่าเราจะแยกโปรเฟสเมตาเฟสแอนาเฟสยังไง เอาง่ายๆโปรเฟสคือระยะที่สารพันธุกรรม หรือว่าโครโมโซมเนี่ย มันจะกระจายกระจายไม่เป็นระเบียบ ถูกไหม มันจะกระจายภายในเซลล์เลย ส่วนเมตาเฟสเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางเซลล์ เหมาะสำหรับการศึกษาโครโมโซมที่เราเรียกว่า แคริโอไทป์ ส่วนแอนาเฟสเนี่ยมันจะเป็นการแยกของ ถ้าเป็นไมโตซิสก็จะเป็นการแยกของ sister chromatid เนาะประมาณนั้น อ่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือภาพรวมแล้วกันเนาะให้น้องได้รู้ว่าโอเคนะในแต่ละระยะของการแบ่งเซลล์น้องจะต้องแยกตรงนี้ให้ได้เนาะในเวลาประมาณนี้เนี่ยเอาตรงนี้ก่อนสำหรับเรื่องการแบ่งเซลล์อ่ะเราไปดูรูปกัน ข้อนี้เป็นข้อที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งเซลล์แบบไมโตเนาะ เขาบอกว่าเขานำปลายรากหอม อันนี้เกี่ยวกับไมโตซิสแน่ๆ มาตัดและย้อมด้วยสีจากนั้นดูในระยะต่างๆของการแบ่งเซลล์ แล้วก็มีการนับในแต่ละระยะเนาะแล้วถามว่าในแต่ละระยะเนี่ยมีแอนาเฟสเท่าไหร่อ่ะพี่ทบทวนเรื่องไมโตซิสให้นิดนึงที่ควรรู้เนาะสำหรับ part ของไมโตซิสไอกระบวนการที่บอกว่ามีการสร้าง spindle fiber มีการสลายตัวของนิวคลีโอลัสอันนั้น detail น้องไปอ่านเราได้ แต่เราจะเอาหลักๆที่มันออกบ่อยอ่ะสำหรับไมโตซิสมันคือการแบ่งอะไร point ของมัน มันคือการแบ่งเซลล์ร่างกายถูกไหมที่เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หรือว่ามันจะเป็นการแบ่งเพื่อสร้างแกมีตในพืช สร้างเซลล์สืบพันธุ์ในพืช แล้วก็ point ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าเซลล์แม่ก็คือเป็น 2n เซลล์ลูกก็เป็น 2n นี่ เซลล์ลูกมันจะไม่เปลี่ยน เซลล์ลูกจะเหมือนเซลล์แม่ 100% เนาะเมื่อผ่านการแบ่งเซลล์แบบไมโต โอเคนะ ประมาณนี้ มันก็เลยไม่มีความหลากหลายทางพันธุกรรมไง โอเคไหมอ่ะ ยกตัวอย่างการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสนิดนึง ยกตัวอย่างเช่น ตัวของเนื้อเยื่อเจริญแบบเนี้ย มันก็แบ่งเซลล์แบบไมโตซิสใช่ไหมเพื่อทำให้เกิดการเจริญเติบโตของพืช หรือว่ากระบวนการแบ่งจากตัวของสเปิร์มาโตโกเนียแบบเนี้ย อันเนี้ยคือกระบวนการสร้างสเปิร์มนะ มันก็จะมีการแบ่งแบบ ไมโตซิส เพื่อเปลี่ยนจาก spermatogonia ไปเป็น primary spermatocyte ใช่ไหมเป็น primary spermatocyte แล้วจาก primary spermatocyte มันก็จะแบ่งไปเป็น secondary ย่อแบบนี้แล้วกันเนาะ spermatocyte แล้วก็ไปเป็น spermatid มันมีข้อสอบปีหนึ่งเขาให้ลำดับตรงนี้มาแล้วเขาถามว่าตรงไหนคือไมโอซิสบ้างคำตอบก็คือจาก primary ตรงเนี้ยคือไมโอซิส1แล้วก็จาก secondary ตรงเนี้ยคือไมโอซิส2แต่ว่า part ที่เป็นไมโตเนี่ยคือ part ตรงนี้จาก spermatogonia ไปเป็น primary spermatocyte ซึ่งกระบวนการในการแบ่งจาก spermatogonia ไปเป็น primary spermatocyte ขั้นตอนตรงเนี้ยมันจะเกิดขึ้นตอนที่เราเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ เนาะอันนี้ก็คือเรื่องของการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิส โอเคไหมอ่ะอีกประเด็นหนึ่งที่เคยออกข้อสอบเหมือนกันก็คือการแบ่งของอันนี้คือเพศผู้เนาะในคนถ้าเพศเมียก็มีเหมือนกันมันจะเริ่มต้นจากเซลล์ที่ชื่อว่า oogonia oogonia เนี่ยน้องมันจะไมโตแล้วก็มันจะไมโอเลยเนาะไปเป็น primary oocyte primary oocyte แต่มันจะแบ่งไม่จบมันจะ stop ที่ prophase 1มันจะ stop ที่ prophase 1ตรงเนี้ยตอนเกิดมาเราจะเป็น primary oocyte และเซลล์ไข่ในเพศหญิงเนาะแล้วจากนั้น primary oocyte ก็จะแบ่ง จนจบไมโอซิส1และเข้าสู่ไมโอซิส2กลายไปเป็น secondary oocyte secondary oocyte stop ที่ metaphase 2แล้วเวลาไข่ตกเนี่ยมันก็จะตกออกมาในระยะ secondary oocyte stop metaphase 2โอเคไหมซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นตอนเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ เนี่ยกระบวนการแบ่งจาก primary oocyte ไปเป็น secondary oocyte เนาะหรือแม้แต่ในพืชก็มีนะในพืชเนี่ยจากตัวของ megaspore ก็คือสปอร์ในพืชเนาะ มันจะมีการแบ่งไมโตซิสเพื่อสร้างแกมีตในพืชเหมือนกันเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นการแบ่งแบบไมโตซิส เพื่อสร้างเป็นตัว embryo sac เนาะหรือว่าในเพศผู้ก็จะเป็นไมโครสปอร์ ตรงเนี้ยก็จะเป็นการไมโครสปอร์เพื่อสร้าง ตัวของพอลเลน เคไหม ประมาณนี้เนี่ยน้องเห็นไหม หัวข้อไมโตซิสก็จริงนะแต่ว่าประยุกต์กับการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ก็ได้เพศเมียก็ได้หรือว่าการสร้างตัวของ เซลล์สืบพันธุ์ในพืชดอกก็ได้โอเคเนาะ point ของไมโตซิสคือชุดโครโมโซมจะไม่ลด มี interphase ใช่ไหม G1 S G2 อันนี้เราคงไม่ต้องพูดกันแล้วเนาะเนี่ยมันก็มี G1 S G2 อันนี้คือ interphase สารพันธุกรรมอยู่ในรูปของ โครมาติน ในระยะ S เกิดกระบวนการจำลอง DNA ขึ้นเป็นการเพิ่มโครมาติดมา 1 อัน ข้อสอบปีหนึ่งเคยถามว่าถ้าใส่สารยับยั้งกระบวนการจำลอง DNA ได้ใส่ในระยะใดคำตอบก็คือในระยะ S ไง เพราะมันเป็นระยะที่มีการจำลอง DNA แล้วจากนั้น G2 เสร็จก็จะเป็นพี่มาศใช่ไหมเวลาจำพี่จะให้จำว่าพี่มาศคือ P M A T Prophase Metaphase Anaphase และ Telophase จากนั้นก็จะเป็นไซโตไคเนซิสสำหรับไซโตไคเนซิสถ้าเป็นในสัตว์ก็จะเป็นกระบวนการ cleavage ด้วยการใช้ไมโครฟิลาเมนต์ถ้าเป็นในพืชก็คือการสร้างเวสิเคิลจาก Golgi body มาแปะเป็น cell plate เนาะอ่ะ point ของมันก็คือถ้าน้องเริ่มต้นที่ 2n จุด stop ก็จะเป็น 2n ระยะที่สำคัญคือระยะโปรเฟสสารพันธุกรรมอยู่ในรูปโครโมโซม จะกระจัดกระจายจะเรียงตัวไม่เป็นระเบียบ ระยะเมตาเฟสคือระยะที่สารพันธุกรรมคือโครโมโซมเรียงตัวตรงกลาง เหมาะสำหรับการศึกษาโครโมโซมที่เรียกว่ากระบวนการแคริโอไทป์แอนาเฟส spindle fiber หดตัวดึง sister chromatid ให้แยกออกจากกันและเทโลเฟสกับไซโตไคเนซิสก็เกิดการแยกออกเป็น 2 เซลล์เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดของตัวกระบวนการแบ่งไมโตนะ ถ้าเรามาดูรูปด้านบน ให้ข้อมูลมาให้ wording มาและตอบว่าระยะใดของการแบ่งเซลล์อ่ะน้องดูดี โครโมโซม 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 ไม่เห็นแท่ง ไม่เห็นแท่ง 1 นิวเคลียส 2 นิวเคลียสอ่ะอย่างแรกเราเห็นสารพันธุกรรมเป็นโครโมโซม อยู่ใจกลางเซลล์นี่คือเมตาเฟสเห็นไหม ถูกไหม เห็นโครโมโซมไม่เป็นระเบียบดู keyword น้องไม่ต้องอ่านทุกอย่างดู keyword ไม่เป็นระเบียบคือกระจัดกระจายเรียงตัวแบบมั่วๆ อันนี้คือโปรเฟสโครโมโซมแยก อันนี้คือแอนาเฟสถูกไหม แล้วต่อมาไอ้กลุ่มที่ไม่เห็นแท่งโครโมโซมไม่อินเตอร์เฟสก็เทโลเฟสแยกด้วยนิวเคลียสได้1นิวเคลียสก็คือตั้งแต่เริ่มต้นเนาะตั้งแต่สตาร์ตตอนแรกนี่คืออินเตอร์เฟส2นิวเคลียสเนี่ยคือหลังจากจบไปแล้วจะแบ่งออกเป็น2เซลล์และอันนี้คือน่าจะเป็นเทโลเฟสเขาถามว่ามีแอนาเฟสเท่าไหร่ก็คือ8เซลล์จาก200รู้สึกว่าคิดออกมาเป็นตัวเลขประมาณ4มั้งลองคิดออกมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ทั่วไปได้เนาะถ้าเป็น200เซลล์คิดเป็น 100% 8 เซลล์คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แบบเนี้ยลองไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์รู้สึกว่าจะตอบ4โอเคนะอ่ะไปต่ออ่ะอันนี้นิดนึงละกันเผื่อออกในปีนี้เนาะก็คือเขาอาจจะให้กราฟมาก็ได้โดยที่แกน x คือระยะในวัฏจักรเซลล์คือระยะต่างๆในการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิส และแกน y คือปริมาณ DNA ในนิวเคลียส คำว่าปริมาณ DNA ในที่นี้ก็คือจะเทียบเป็นจำนวนโครมาติดก็ได้ จำนวนโครมาติดก็คือจำนวนแขนก็ได้ เพราะว่าโครมาติด 1 อันเนี่ยน้อง เวลาน้องคลายออกมามันก็คือ 1 DNA ก็คือ DNA 1 โมเลกุล มันจะมีระยะหนึ่งที่เขาเพิ่มโครมาติดให้ 1 โครโมโซมเนี่ยมี 2 โครมาติดระยะนั้นคือระยะ S เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นอันนี้เป็น G1 น้องเห็นไหม G1 ก็คือมีจำนวนประมาณ1สมมติเป็น 1 เท่า อันนี้เป็น 2 เท่าละกัน แล้วเมื่อเข้าสู่ระยะ S ปุ๊บ มันจะเพิ่มเป็น 2 เท่าในตรงนี้ เห็นไหม เพราะมันมีการเพิ่มจำนวนโครมาติดไง โครมาติดคือ DNA นี่แหละ เวลามันคลายออกมา มันก็เป็นจากโครมาติดก็ไล่มาเรื่อยๆ เป็นนิวคลีโอโซม เป็น DNA ถูกไหม แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเป็นระยะจำนวน DNA ก็จะเป็นประมาณนี้ไปเรื่อยๆ จนสิ้นสุดตัวของอันนี้เป็น G2 เนาะ จนสิ้นสุดตัวของเมตาเฟส มันก็จะลดลงหลังจากแอนนาเนาะ หลังจากแอนนาเฟส มันก็จะแยกออกเป็น 2 เซลล์ไง เพราะฉะนั้นจำนวนของตัว DNA มันก็จะลดลง จำนวนโครมาติดก็จะลดลง ถูกไหมอ่ะ น้องวาดอีกกราฟหนึ่งด้านล่าง ด้านบนเนี่ยมันไม่ได้ลง detail เยอะเนาะ เดี๋ยวพี่ลง detail อันนี้ให้นิดนึง สมมุติมันมีอะไรบ้างนะ มันมี G1 ใช่ไหม G1 S G2 อ่ะ ไล่ไปเลย G1 S G2 Prophase Metaphase Anaphase Telophase ระยะที่สำคัญคือระยะ Anaphase เพราะมันเป็นระยะที่ถ้าเป็นไมโตเนาะ มันมีการแยกของ Sister Chromatid เป็นระยะที่มีการแยกของ Sister Chromatid อ่ะ สมมุติเอาวันแรกก่อน ปริมาณ DNA พี่มีให้เป็น x กับ 2x ก็คือ 1 เท่ากับ 2 ก็คือกำหนดเป็นตัวแปรเนาะ 2x ก็คือ 2 เท่า เริ่มต้นในระยะ G เนี่ยมันมีเท่าเดิม แต่ว่าเมื่อเข้าสู่ระยะ S มันจะเพิ่มขึ้น เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงหลังจาก anaphase เพราะ anaphase มันจะเริ่มมีการแยกกันของ sister chromatid ปริมาณ DNA ตรงเนี้ยมันก็จะค่อยๆ ลดลงในเทโลเฟสเนี่ย แล้วมันก็จะกลับเข้าสู่เหมือนเดิม น้องเห็นไหม เริ่มต้นยังไงสิ้นสุดก็เท่าเดิม นี่คือปริมาณ DNA กราฟปริมาณ DNA จะเป็นแบบนี้นะของไมโตในแต่ละระยะของการแบ่งเซลล์อ่ะ เอาอีกกราฟหนึ่ง อีกกราฟหนึ่งเอาเป็นกราฟจำนวนโครมาติดก็ได้ เดี๋ยวจำนวนโครมาติดไม่ต้องก็ได้เพราะมันเท่ากัน เอาเป็นชุดโครโมโซม ชุดโครโมโซมอ่ะมันก็จะมี N เดียวกับมันจะมี 2N ใช่ไหมเป็น haploid กับเป็น diploid เริ่มต้นสมมุติให้เป็น N เดียวอ่ะ อันนี้แล้วแต่กำหนดเนาะให้เป็น N เดียวมันก็จะเป็น N เดียวไปเรื่อยๆจนเข้าสู่ ana ที่มันจะเริ่มมีการ แยกกันของ sister chromatid แล้วเวลาเรานับจำนวนชุดโครโมโซมเนี่ยมันก็จะมี2ฝั่งไง2ชุด get ไหมอ่ะสมมุติอันนี้คือก่อนการแบ่งเซลล์มันจะเป็นแบบนี้ ก่อนการแบ่งเซลล์มันจะเป็นแบบเนี้ย นี่ อ่ะ เดี๋ยวนะพี่จะวาดเป็นสีแล้วกัน อันเนี้ย คือ1ชุดอันนี้คือ1ชุด ถามว่าชุดโครโมโซมคืออะไรพี่เคยสอนไปแล้วประเด็นนี้ชุดโครโมโซมคือรูปแบบของโครโมโซมที่ไม่เท่ากันเราจะเห็นว่ามันจะมีทั้งสีน้ำเงินและสีฟ้า แต่เมื่อถึงระยะแอนาเฟส เมื่อถึงระยะแอนาเฟสมันจะมีการแยกกันของ sister chromatid แล้วมันจะเกิดแบบนี้ขึ้น ฟ้าอันหนึ่งก็จะแยกออกมาเป็นแบบนี้อันนี้ก็ไปแยกไปเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะแยกมาทางนี้อันนี้ก็จะเป็นแยกมาทางนี้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันนับเป็น1ชุดตรงเนี้ยก็นับเป็น1ชุดเราก็เลยเรียกในระยะนี้ว่าสารพันธุกรรมจะอยู่ในรูป 2N ในแอนาเฟสนะ เข้าใจไหมในแอนาเฟสตรงเนี้ยมันก็จะอยู่ในรูปของ2เป็น diploid มันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า แต่มันเพิ่มได้แป๊บหนึ่งน้องแล้วมันเดี๋ยวมันจะลดลงเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวมันจะแยกตรงเนี้ยออกเป็น2เซลล์ออกจากกัน เวลาเรานับเราจะนับต่อ1เซลล์อันนี้ก็เป็น1เซลล์อันนี้ก็เป็น1เซลล์แต่ละเซลล์ก็มีสารพันธุกรรม1ชุดเพราะฉะนั้นเมื่อผ่านตรงนี้ไปได้มันก็จะกลับมาเท่าเดิมเป็น N เดียวเหมือนเดิม อันนี้ get เนาะ get ใช่ไหมว่าในระยะแอนาเฟสช่วงแอนาเทโลตรงเนี้ย มันจะเริ่ม แยกออกมันจะคูณ2จำนวนชุดโครโมโซมแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม โอเคนะการนับจำนวนชุดโครโมโซมเราจะนับที่รูปแบบของโครโมโซมที่มันไม่ซ้ำกัน โอเคเนาะประมาณนี้อ่ะต่อมา อ่ะอันนี้เขียน label ไว้นิดนึงก็ได้ อันนี้เป็นจำนวนชุดโครโมโซม จำนวนชุด โครโมโซม ถ้าเป็นพี่นะพี่จะออกปีนี้ใช่ไหม พี่ว่ากราฟหน้าออก เพราะว่าเอาจริงกราฟมันจริงๆกราฟบนเนี่ยพี่เอามาจากสสวทนะครับเนี่ยแต่ว่ามัน เดี๋ยวนะสสวทไม่เคยออกน้องวิชาสามัญยังไม่เคยออกประเด็นนี้เลยมันจะไปออกในสอวนจำได้สอวนเคยเล่นประเด็นนี้แต่ว่าสสวทยังไม่เล่นแล้ว2สนามเนี่ยสอวนกับสสวทเนี่ยในบางปีโดยเฉพาะปี65เขาไปเอาข้อสอบสอวนแล้วก็พวก TBO มาออกแบบ ใช้คำว่าเป็น reference แล้วกันเนาะเป็น reference หลายข้ออยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่ว่า2สนามเนี่ยเอามาออกกันได้อันเนี้ยเผื่อปี67จะเจอเรื่องกราฟอันนี้ เนาะ แต่ในหนังสือเรียนมันจะไม่ได้ลง detail เยอะในแต่ละระยะนะ คือมันจะบอกว่าตรงเนี้ยมันคือ M phase ตรงเนี้ยมันคือ M phase M phase คืออะไร M phase คือ prophase metaphase anaphase telophase คือรวมทั้งหมดเลย เข้าใจไหมเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงจำนวนปริมาณ DNA ประมาณนั้นเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เข้าใจหลักการไปแล้วกันเนาะประมาณนี้อ่ะต่อไป อีกข้อหนึ่งปีล่าสุด ปีล่าสุดเนี่ยลองอ่านดูอันนี้คือ 66 นะ เมื่อศึกษาการแบ่งเซลล์ของสัตว์ชนิดหนึ่งภายใต้กล้องจุล แล้ววาดภาพ น้องจะเห็นว่าโครโมโซมมันไม่ได้อยู่เดี่ยวๆ มันอยู่กันเป็นคู่ๆ เราเรียกสิ่งนี้ว่าโฮโมโลกัสโครโมโซมหรือว่าโครโมโซมคู่เหมือน ซึ่งถ้ามันสตาร์ทด้วยโครโมโซมคู่เหมือนเนี่ย เราตอบได้เลยว่านี่คือการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสแน่ๆ อันเนี้ยคือไมโอซิสแน่ๆ เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสจดด้านล่างนิดนึง อ่ะ คือถ้าออกอ่ะ พี่บอกแบบนี้ ไม่ไมโอก็ไมโตนี่แหละ ออกอันหนึ่งแน่ๆ เนาะ อ่ะ ไมโอซิสคืออะไร ง่ายๆ ในชีวะม.ปลายก็คือเป็นการแบ่งเพื่อสร้างแกมีตจบ เป็นการแบ่งเพื่อสร้างแกมีต ถ้าตามกฎเมนเดลข้อที่ 1 เมนเดลก็จะบอกว่าเซลล์สืบพันธุ์ตัวของแอลีนจะแยกออกจากกันเมื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ถูกไหมเออประมาณนั้น ในที่นี้ก็คือโครโมโซมนี่แหละเนี่ยมันจะสอดคล้องกับระยะ anaphase 1 กฎข้อที่ 1 ของเมนเดลเนี่ยจะสอดคล้องกับ anaphase 1เอออ่ะแบ่งเพื่อสร้างแกมีตก็ได้ เอ้ยเดี๋ยวพี่เขียนให้เต็มดีกว่า แกมีตในเซลล์สัตว์ เพราะว่ามันจะคนละประเด็นกับพืช แต่มันจะเป็นการแบ่งเพื่อสร้างสปอร์ในพืช เป็นการแบ่งเพื่อสร้างสปอร์ในพืช โครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งเด้อจาก 2n เหลือ n เดียว เกิดความหลากหลายทางพันธุกรรม เพราะว่าเดี๋ยว n เดียวตรงนี้สมมุติเป็น n เดียวจากพ่อก็จะไปรวม n เดียวจากแม่ ลูกที่ได้ก็เป็น 2n ก็มาจากพ่อครึ่งแม่ครึ่ง get ไหม ประมาณนั้น 1 เซลล์แม่ได้ 4 เซลล์ลูก อันนี้ไม่ต้องอะไรมากเนาะ ตัวของไมโอซิสจะแบ่งออกเป็นไมโอซิส1แล้วก็ไมโอซิส2ไมโอซิสจะมีไมโอซิส1แล้วก็ไมโอซิส2ถ้าเป็นไมโอซิส1 point ของมันก็คือเป็นการแยกโฮโมโลกัสโครโมโซมในระยะแอนาเฟส1เนาะ point ก็คือเป็นการแยกของโฮโมโลกัสโครโมโซม มีกระบวนการ crossing over ต่างๆ ใช่ไหม การแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนทางพันธุกรรม แต่ถ้าเป็นไมโอซิส2เนี่ย อันนี้เป็นการแยกของ sister chromatid เป็นการแยกของ sister chromatid อ่ะ อย่างอื่นไม่มีอะไรมากคล้ายๆกันเนาะ Prophase 1 homologous chromosome เรียงตัวไม่เป็นระเบียบ อ่ะ ไปดูรูปก็ได้ นี่ ดูรูป4รูป อันนี้เป็น ไมโอซิส1แน่ๆ เพราะว่าน้องดูมันสตาร์ทมาเป็น homologous หมดเลยนะเนี่ย เห็นไหม เพราะฉะนั้น1เนี่ยคืออะไร เรียงตัวไม่ได้เรียงตรงกลาง อันนี้น่าจะเป็น โปรเฟส1 แล้วเนี่ยมันมีการซ้อนทับกัน เห็นไหม เกิด crossing over อันเนี้ยคือ โปรเฟส1 ภาพที่2มันเรียงตัวกลางเซลล์เลย เห็นไหม อันนี้คือ metaphase 1 ภาพที่3มีการสร้าง spindle fiber เพื่อดึง homologous chromosome ให้แยกจากกัน นี่คือ ana 1 และภาพที่4แตกออกเป็น2เซลล์ นี่คือ telo 1 แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นไอ้2เซลล์ตัวนี้มันจะเข้าสู่ระยะ ไมโอซิส2 เพื่อเกิดทุกอย่างเหมือนกับไมโตเลย ก็คือมันจะมีการแยกของ sister chromatid เนี่ย ตรงเนี้ยก็จะแยกออกจากกันเนี่ยนะ ตรงเนี้ยก็จะแยกออกจากกัน ตรงนี้ก็จะแยกออกจากกัน เห็นไหม นี่ ตรงนี้ก็จะแยก แบบเนี้ย มันก็จะแยกออกจากกันตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เหมือนกัน จริงๆ เดี๋ยวพี่ลากยาวๆเลยก็ได้ นี่ สีเหลืองก็จะแยกออกไปเป็นอีกหนึ่งเซลล์ อันเนี้ยก็จะเป็น คือมันเป็น sister chromatid กันไง สองแขนนี้ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวแขนเนี่ย จะแยกออกไปเป็นอีกเซลล์ แขนนี้จะแยกออกไปเป็นอีกเซลล์ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เหมือนไมโตเลยน้อง เพราะฉะนั้นมันจะได้เป็น4เซลล์พอดีเป๊ะ เห็นปะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องสตาร์ทที่1เซลล์ มันจะได้4เซลล์เมื่อสิ้นสุดกระบวนการไมโอ เนาะ ประมาณนั้น อ่ะ เรามากันที่กราฟเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวพี่จะเอากราฟมาอันนึง อันนี้น่าสนใจก็คือปริมาณ DNA แกน x คือเวลา อ่ะ แกน x คือระยะต่างๆ เนาะ ส่วนแกน y คือปริมาณ DNA อ่ะ เอาเริ่มต้นที่2เท่าเป็น 2x คูณ2ก็เป็น 4x แล้วก็ครึ่งหนึ่งของ 2x คือ x เดียว สมมุติสตาร์ทที่ 2x เมื่อเข้าสู่ระยะ S phase S phase คือระยะที่มีการแบ่ง DNA ถูกไหม เป็นการจำลอง DNA อันเนี้ยคือระยะ S จำนวน DNA หรือปริมาณ DNA ก็จะเพิ่มขึ้น1เท่าจาก2ไปเป็น4 ดูออกใช่ไหมว่ามันคือ1เท่า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ระยะ G2 Prophase 1 Metaphase 1 จนเข้าสู่ Anaphase 1 มีการแยกกันของ homologous chromosome ในแต่ละเซลล์มันก็จะลดลงครึ่งหนึ่ง นี่ แล้วมันก็จะผ่านเข้าสู่ไมโอซิส2 อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือในระยะ S เนี่ยน้อง ระยะ S เป็นระยะที่มีการจำลอง DNA มันจะเจอเฉพาะใน Ana 1 เจอเฉพาะใน Interphase 1 อันเนี้ยมันจะเจอใน Interphase 1 เท่านั้น ไม่มีใน interphase ไม่มีใน interphase 2 นะ มันจะมีเฉพาะใน interphase 1 ตรงนี้ก็เป็น anaphase 1 เนาะ ก็ลดลง แล้วเมื่อเข้าสู่ anaphase 2 ตรงนี้ก็จะลดลงอีกครึ่งหนึ่งเป็น x เดียว เนี่ย อันนี้คือ anaphase 2 นี่คือปริมาณ DNA นะ อันนี้คือปริมาณ DNA แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะจบที่ x เดียว โอเคนะ อ่ะ ประมาณนี้ เนี่ยคือปริมาณ DNA อ่ะ เนาะ ต่อมา ในเรื่องของ crossing over นิดนึง crossing over เป็นกระบวนการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนทางพันธุกรรม ซึ่งอันนี้มันจะเป็นกระบวนการที่เกิดใน โปรเฟส 1 ทำให้เกิดความหลากหลายทางพันธุกรรม ขั้นตอนก็คือน้องมี homologous โครโมโซม น้องเห็นไหม ไอตัว homologous โครโมโซมเนี่ยมันจะมาเข้าคู่กัน มันจะวิ่งมาชนกัน เมื่อวิ่งมาชนกันแล้วมันก็จะเกิดส่วนที่ซ้อนทับกันของโครโมโซม เราเรียกตำแหน่งที่ซ้อนทับกันนี้ว่า chiasma แล้วเมื่อมันซ้อนทับกันมันจะเกิดการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกัน ก็คือยีนมันจะมีการแลกเปลี่ยนกัน แล้วมันจะวิ่งออกจากกัน เนี่ยมันก็จะเกิดเป็นแบบนี้ เวลาสร้างแกมีดเนี่ยตรงนี้มันก็จะสร้างได้เป็น B ใหญ่ E ใหญ่ใช่ไหม แล้วก็เป็น B เล็ก E เล็กก็คืออันนี้กับอันนี้ แล้วตรงเนี้ยที่เกิด crossing over ตรงนี้ก็จะเป็น B เล็ก E เล็ก ตรงนี้ก็จะเป็น B ใหญ่ E ใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นแกมีดที่เกิดจากการเกิด crossing over อันนี้ก็จะเป็นแกมีดที่เกิดที่มีอยู่แล้วไม่ได้เกิดจาก crossing over เนาะเนี่ยมันก็จะเป็น pattern ประมาณเนี้ยน้องดูนะ ตอนแรกเห็นไหมตรงนี้เป็น E ใหญ่ ตรงนี้เป็น B ใหญ่ E ใหญ่ ตรงนี้เป็น B เล็ก E เล็ก แต่เมื่อเกิดการแลกเปลี่ยนกันตรงเนี้ยมันก็จะสลับกันมาแบบนี้ โอเคเนาะ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อมา แต่ว่าจริงๆ ถ้าสมมติว่าในเรื่องลิงก์ยีนเนี่ย มันจะมีการสลับแค่อันเดียว อันนี้มันสลับมาทั้งคู่เลยเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรให้ได้เข้าใจหลักการว่าเดิมเนี่ย ตรงนี้มันเป็นแบบนี้นะ แต่เมื่อเกิด crossing มันจะสลับกันทั้งหมดเลย ถ้าตามรูปนี้เนาะ ประมาณนั้น อ่ะ ต่อมา อันนี้ก็เป็นกระบวนการทั้งหมดเนาะของไมโอซิสแบบคร่าวๆ สรุปเลยก็คือให้ได้หลักการว่าในการ แบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนี่ย มันแบ่งเพื่ออะไร ในแต่ละระยะเกิดอะไรขึ้นบ้าง point ที่สำคัญคือไมโอซิส 1 เป็นการแยกของโฮโมโลกัสโครโมโซม แล้วเมื่อมีการแยกของโฮโมโลกัสโครโมโซมเนี่ย ตรงนี้เป็นระยะที่โครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง เวลาใครถามน้องว่าโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งของไมโอซิสเนี่ยมันลดที่ระยะใดก็คือมันจะลดที่ระยะ ana 1 Ana 1เพราะว่ามันเป็นการแยกของ homologous ไง ใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนี้ ข้อมูลในข้อ A level 66 ข้อนี้เนาะก็คือเขาให้รูปไมโอซิสมาเขาถามว่าเซลล์สัตว์ที่นำมาศึกษามาจากเซลล์ร่างกายมันคือการแบ่งไมโอเนาะเพราะฉะนั้นมันคือเซลล์สืบพันธุ์ เพราะว่าอันนี้เขาบอกชัดเจนว่าเราศึกษาใน Animal Cell ในสัตว์เนาะ เมื่อสิ้นสุดกระบวนการแบ่งเซลล์จะได้4 2เซลล์อันนี้ผิดต้องได้4เซลล์เพราะไมโอซิส1เซลล์แม่ได้4เซลล์ลูก มีการแยกโฮโมโลกัสโครโมโซม2ครั้ง1ครั้งคือในระยะแอนาเฟส1เมื่อสิ้นสุดจะมีโครโมโซมเป็น 2n เท่ากับ2 2n เท่ากับ2จริงไหม เริ่มต้นเป็นไงเริ่มต้นเนี่ย อันนี้คือ 2n เท่ากับ4นับเป็นใช่ไหมที่พี่เคยสอนไปแล้วสำหรับการนับชุดโครโมโซมเนาะ 2n ก็คือ รูปแบบโครโมโซมที่ไม่ซ้ำกันเนี่ยอันนี้ก็เป็น1ชุด เนี่ยอันนี้คือ1ชุด เห็นไหมแล้วก็อันนี้สีเหลืองก็เป็นอีก1ชุดแท่งยาวกับแท่งเล็กเนี่ย เห็นไหมมันก็จะมีชุดสีส้มกับชุดสีเหลืองก็เป็น 2n เท่ากับ4 4ตัวนี้มาจากจำนวนโครโมโซมจำนวนแท่งโครโมโซม1แท่ง2แท่ง3แท่ง4แท่ง เห็นไหมก็เป็น 2n เท่ากับ4เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าสิ้นสุดมันจะลดลงครึ่งหนึ่งหมายถึงการ แบ่งเซลล์จนจบไมโอซิส2เลยนะมันก็จะลดลงครึ่งหนึ่งก็ต้องเป็น n เท่ากับ2ไม่ใช่ 2n เท่ากับ4เนาะ ระยะการแบ่งเซลล์ในภาพที่1มีการแลกเปลี่ยนสารพันธุกรรมระหว่างโครโมโซมอันนี้ถูกต้องก็คืออะไรกระบวนการ crossing over ตอบข้อ5เนี่ยเห็นไหมน้องไม่ยากมากแต่ว่ามันพี่ว่ามันก็ถามละเอียดอยู่เหมือนกันเนาะก็ต้องเข้าใจภาพกว้างๆอะภาพรวมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างคือไอ้ detail ยิบย่อยประมาณมีการสร้าง spindle fiber นิวคลีโอลัสเริ่มสลายตัวนิวคลีโอลัสสลายตัวจนหมดแบบเนี้ยมันเป็น detail ยิบย่อยถ้าถามวันนี้นะไม่ต้องจำแล้วเอาเฉพาะ point ที่มันสำคัญสำคัญ เนาะก็คือระยะใดบ้างสารพันธุกรรมเป็นโครโมโซมเป็นโครมาตินอ่ะ crossing over เกิดในระยะใดชุดโครโมโซมลดลงในระยะใดแบบเนี้ยก็จะเป็น point สำคัญ โอเคไหมอ่ะประมาณนี้สำหรับไมโอแล้วก็ไมโตเนาะ